มาอยู่กันในป่า 99 คืนกับสัปดาห์ที่ 3 ฮาโลวีนข่าววงกตนั่นเองนะคะ
เย้
เย้
คือเราได้เล่นช้ามากเลยนะทุกคนนะเพราะว่าตอนแรกเรากะจะไม่เล่นกันนะเว้ยทุกคน
ขอโทษนะทุกคนที่ตอนแรกกะจะไม่เล่นนะ
ใช่เพราะว่าอัปเดตแต่ละทีเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลยหลังๆมา
เอาตรงคือเบื่อสั้นๆเลยเบื่อ
<laughs>
แต่ว่าเราก็มาคิดอีกทีคือเล่นแล้วกันนะเพราะว่านานๆทีมันจะฮาโลวีนทีนึงไงก็เลยมาเล่นดีกว่าแล้วถ้าเกิดว่าเห็นเราหล่อผิดปกติไม่ต้องแปลกใจเป็นเพราะว่าเรานั้นมีปีกของเรามาขายใหม่ดูสิ
มี
เย้
หันหลังโชว์เล
แน
ย
เฮียเปล่า
่ มีทั้งหมด5เวอร์ชันนับซื้อได้ในกลุ่มกบเล่นหลาม Roblox เลยนะทุกคนนะไม่ได้ขายนานเลยเนี่ยปีกเนี่ย
เจ้าปีกเนี่ยผลิตมานานแล้วด้วยนะแค่ยังไม่ได้เปิดขายนะ
เป็นปีอะทุกคนอะไรเดี๋ยวเรามาลองเล่นดีกว่าว่าเขาวงกตใน 99 คืนนั้นมันจะเป็นจังไดนะทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปดูเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูวิดีโอซิ อ้าวเดี๋ยว
เขาไม่ทำวิดีโอโปรโมทแล้วเหรอ
เนี่ยทำไมฉันดูฉากไม่ได้อะเจ้ากราบ
เหมือนกันเลยนะดูไม่ได้เหมือนกันเลยไงทำไมอ่ะเอ้ยหรือว่ามันเลยวันมาแล้วว่านี่ไงมันเลย1 พฤศจิกายนเอ๊ะพอคอนี่คืออะไรนะ
พฤศจิกายนเจ้ากราบ
เดี๋ยวพอคอมันจะเป็นพฤศจิกายนได้ไงวะ <laughs> โอเคดูไม่ได้ทุกคนครับเอาดูเลยไว้ตายแล้ว
เฮ้ยหน้านายมีอะไรติดอะฉลาม
นั่นมันร้านดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพมี map ดังๆไม่ว่าจะเป็น 99 คืนในป่าพืชปะทะ Brainrot Fish Steal a Brainrot และอีกเยอะแยะเลยถ้าทุกคนสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับมาแล้วครับบรรยากาศเดิมๆหลังจากที่เรานั้นขายเสื้อผ้ามาหลายวันนะทุกคนไอ้หม้อนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะ
นึกว่าจะเอาออกไปแล้วซะอีกอะ
แสดงว่ายังเก็บของได้อยู่สินะเนี่ย
แต่จะว่ามันไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นและขนาดนั้นนะอย่าแกล้งนะมันแกล้งแค่แกล้งกันเองไง
ใช่นึกว่าจะแกล้งพวกแบบว่าลัทธิได้อะไรพวกเนี้ย
มีอย่างเดียวที่เราจะทิ้งก็ทิ้งหรือปรุงยาก็คือเราอยากเก็บ candy นั่นแหละแต่สำหรับพวกเรานั้นไม่จำเป็นทุกคน
ไอ้กิจกรรมอะไรไม่เคยสนใจเฟ้ย
สนใจแต่นี่ปีกกบเล่นลามใน Roblox ไปซื้อเลยนะทุกคน
อย่าลืมสั่งซื้อกันเยอะๆนะทุกคนนะเพิ่งวางขายเฮ้ยฉันเดินมาอยู่ใกล้ๆบ้านเลยอะจะเกิดมีอะไรก็ไม่รู้อะเขาลงกลหรือเปล่าเนี่ย
มันใหญ่โตหรือเปล่าเอ๊ะ
อลังการงานสร้างเลยอะจะกราบอะ
โอเคเดี๋ยวจะไปดูเน่มันอยู่ที่ทางไหนเอเลี่ยน
โอ้ ย
ฉันก็บอกไม่ถูกแต่อยู่ใกล้บ้านเลยอะเนี่ยออกมาหลังป้ายช่วยเด็กอะจะกราบอะ
โอเค เดินมาอุ้ยเหมือนเห็นอยู่
เนี่ยทางนี้เลย เห็นไหมแม่
โอ้ ย
เฮ้ยมันเหมือนเงินงานคานิวัลอ่ะใช่ไหม
โอ
ไป้
ใหญ่โตมากเลย
ว้าย
งานหมาป่างานหมาป่า
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เปิดใหญ่2 วันคือเราต้องรอ2 วันใช่ไหมถึงจะเปิด
แล้วตรงเนี้ยเขามีให้ใส่แบบตั๋วด้วยอะจะกราบอะ
อ๋อใส่ตั๋ว3 อันนะครับแล้วตั๋วจากตรงไหนอย่าบอกนะว่าเราต้องทำอะไรกันตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยมีตั๋วไหมครับ
ว้า เราต้องรอมันเปิดแล้วเราเล่นเกมแล้วชนะก็ได้ตั๋วแน่เลยอ่ะ
ไม่แน่นะทุกคนแล้วอยากจะรู้ว่าไรเฟิลเราเก็บมาได้ไหมวะเนี่ย
ไป มันถืออะไรจริงเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมันเก็บได้เลยนี่นาแล้วมันกระสุน infinity ด้วยแม่
โอ้ย
เฮ้ย
ยิงได้ด้วย damage ขึ้น
ก็ไม่ใช่
หมาป่า
ด้วย
เฮ้ย
อุ้ยเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีถ้ำเด็กตรงนี้ด้วยนะทุกคนอย่างนี้เราก็ช่วยเด็กได้เลยดี
อ้าวใกล้ขนาดนี้
Damage ปืนเบามากเลยอะปืนอัดลมมากเนี่ยขวานเผื่อนายไม่ได้อะ
เปิดกล่องดูซิเคยาพันแผลนะทุกคนแล้วก็ขวานดีของฉลามให้แม่เอาเป็นว่าเดี๋ยว2 วันทุกคนครับเรามาเจอกันกับตรงนี้พวกนายเห็นกวางกันไหมฉันไม่เห็นกวางเลยแม่
แล้วก็ยังไม่เห็นเลยตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลย
หรืออะไรแล้วโอ้ย
โอ้โห ก็ถามหาก็มาหาทันทีเลย
โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเจอปั๊บเลย
กำลังจะบอกว่าหรือว่ามันอยู่ในเขาวงกตวะสลบอยู่ข้างฉันเลยกวางนี่ตลบหลังฉัน
คานิบาลเปิดแล้วอ่ะ
โอ้ยโอเค
เฮ้ย
คราวนี้ว่าเปิดแล้วเดี๋ยวไปดูซิเป็นไงบ้าง
นี่ โอ้นี่ไงมันเป็นมินิเกมอ่ะตะกว่าเบอ
โอ้ยน่าสนใจจังเลยนะเหมือนเกมงานวัดอะไรแบบนี้ใช่ไหม
และแบบต้องเล่นเก็บ3อันด้วยนะถึงจะได้ ticket อ่ะ
อ๋อ ticket เลยอะ ticket
เจอ ticket อะไรพูดอะไรเนี่ย
งั้นเรามาเล่นด้วยกันเรามาเล่นด้วยกันทีละเกมดีกว่ามาเริ่มจากเกมซ้ายก่อนไหมฉลามได้อยู่ไหนอะ
ฉลามเร็วฉลาม
จะกำลังไป
สามสลับ ticket ก็คือต้องสามลงห่วงสามเหรอทำไงอ่ะอ๋อนี่ไงเราหยิบแหวนมา
โยนห่วงอ่ะโยน
คลิก ว้า
โยนอ่ะโยนให้มันโดนใช่ไหม
ไอ้ฉันได้แล้วห่วงหนึ่ง
โอ้ยเอ้ยฉันได้แล้ว
ฉันโยนหนึ่งอันได้แล้วแล้วเราต้องโยนกี่อันทุกอันแหน
อ้าว
เฮ้ย
คือเราได้แล้วนี่
อ้าวนี่ไงพวกนายมี
อ้าว
ticket ตรงนี้แล้วฮะนี่คือเกมมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเกมงานวัดเนี่ยฮะอ๋อแล้วคือเราได้มาปุ๊บมันก็จะไม่ต้องมาใส่ใช่ไหมมันนับให้เราเลยใช่ไหมนี่ไง1/3แล้ว
โอ้โห ดีเหมือนกันการของหายอ่ะ
นี
อ่ะแล้วเราก็ต้องมาเล่นอันนี้ต่อ
่ ไอ้นี่ฉันเคยเล่นอยู่นะในห้างนะปลาที่ใส่เข้าไปก็จะได้เต็ม
เฮ้ยจ้ะ
มันไม่มีปุ่มกดเริ่มเหรอดูดิเวลาไม่นับเหมือนอันแรกเลยอ่ะ
ไม่รู้มาต้องทำไงอ๋อนี่ไงเวลานับแล้ว
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วแล้ว นับแล้วนับแล้วเฮ้ยเจ็บอ่ะ
โยนไป
เฮ้ยเจ็บอ่ะ
โอ้ยได้ ticket แล้วอ่ะ
ง่ายโคตรๆในนครนะ
ได้แล้วก็ยังโยนต่อโชว์ฝีมือ โอ้โห
เอ้ยเนี่ยพอในเกม3นี้ได้เวลาเฉิดฉายปืนเราแล้วว่ะที่เราเก็บมาก่อนหน้านี้
นายไม่ใช้ปืนเอเลี่ยนยิงเลยอ่ะจ้าครับ
เอ้ย
<laughs> ล้มหมดเลยอ่ะ
เออว่ะ ไหนลองดูซิเอ้ยมันจะขี้โกงไม่ได้นะขี้โกงเอ้ยเดี๋ยวยิงได้เหรอ
นี่ เดี๋ยวฉันยิงได้ <laughs> ฉันยิงได้อ่ะ
อ้าว แล้วเราก็จบเกมแล้วโอ้โหเจ้าของร้านไม่ต่อยเราก็บุญแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันขอ reset อีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวขอลองด้วยชัวร์หรือเปล่าอ่ะ
เอออันนี้ไง
ไม่ได้ฉันยิงได้จริงเลย อ่ะเอาดิจักรวาอ่ะ
อ๋อของฉันก็ใช้ปืนยิงได้นะเราได้ตั๋ว3มาแล้วแสดงว่าเราสามารถเข้าโอ้นั่นไงประตูมันเปิดให้เราแล้วแน่
โอ้ยยิงได้
อ้าว
แต่อย่าพึ่ง
เฮ้ยเราเข้าเลยเปล่า
หิวอยู่ไปเตรียมตัวก่อนไหมเราเตรียมตัวก่อนดีกว่านะฉันว่า
โอ้ยกลางคืนกำลังมาด้วย
เออแล้วอย่างนี้เราควรเข้ากลางคืนหรือว่าเข้าตอนกลางวันเนี่ยอย่างนี้
นายอยากสยองหรือเปล่าแล้วจะกรอบเข้ากลางคืนก็ได้นะ
โอ้ฉันเข้ากับนายฉันก็สยองเลยเอเลี่ยนดูจากหน้านาย
เบลอเลย
ระวังต้องหนีกวางในเขาวงกตนะเฟ้ย
เออก็จริงนะ
เอองั้นเราจะต้องเข้าตอนเช้าแต่ว่าเราต้องมา ทำอะไรในฐานเราให้เสร็จกันละกันกินข้าวกินอะไรเรียบร้อย
หม้อหุงข้าวนี่มันมีกระทะปีศาจที่ฉันซื้อมาเป็น skin ด้วยอะ พวกนาย
เอ้ยทำอะไรสิน่าสนใจ ทำอะไร
ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะฉลามเร็วทำด้วยทำหน่อย
เล่นนายเป็นไรวะ
ฉันพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วอ่ะตอนนี้
เฮ้ยรู้ว่านายกลัวที่จะเข้าเขาวงกตนะ
ก็กษัตริย์อยู่กษัตริย์อยู่
ไม่ต้องกลัวเอเลี่ยนไม่มีผีตัวไหนน่ากลัวกว่าหน้านายแล้วอ่ะ
เฮ้ยพอนายพูดแล้วมันน่าหมั่นไส้จริงเลยฉลาม
เป็นไงหม้อฟักทอง
อุ้ยเดี๋ยวลองทำเมนูอาหารดูสิว่าจะเป็นยังไง แล้วใส่อาหารไปอ๋อมันต้มแบบนี้นะทุกคนจะออกมาเป็นฟักทองต้มหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะทำไมมันนานจังเลยเร็วๆสิ
เฮ้ย
แกเป็นเค้ก
เอ้ามันไม่ใช่ศัตรูอ่ะ
อย่าบอกนะว่านี่คือหม้อขนมแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์พวกนี้ก่อนพวกยุงไม่เข้าเรื่อง
อยากโดนทำอาหารในหม้อเปล่า
จับต้มเลยนะ
รู้หรือเปล่าว่าแถวนี้เขามีเขาว่ากดให้เล่นได้นะพวกนายไปเล่นได้นะเฟยพวกคนป่าไม่ต้องมาไล่พวกเราหรอก
ว่าแต่ไอ้เค้กก้อนเนี่ยมันจะดีเหมือนข้าวสตูหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าในเชิงเทคนิคฉันว่ามันน่าจะเท่ากันนะเท่ากับสตูแต่เป็นแค่คนละรูปร่างแค่นั้นเอง
เฮ้ยและใครสนแล้วก็คาบสองหม้อมาเลย
เฮ้ยเอามาสองหม้อเลยทีเดียวเชียวเฮ้ย
กลายเป็นสายไหม
เอาอ่ะสายไหมตอนเด็กจะชอบกินมากเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราใส่เนื้อไปไม่ใช่เหรอทำไมมันกลายเป็นสายไหม
สายไหมเนื้อ <laughs> โหรสชาติเป็นไงวะ มันน่าจะไม่ใช่อาหารหวานแล้วอย่างนี้ถ้าสายไหมเนื้อเดี๋ยวเราจะรอให้เวลไฟเราหกนะทุกคนแล้วค่อยไปเขาวงกตกันแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมอาหารไปด้วยเพราะว่าผมกลัวว่าด้านในนั้นมันอาจจะต้องใช้ชีวิตยาวนานนะทุกคนเขาวงกตอ่ะคือชื่อว่าเขาวงกตมันต้องอยู่นานอยู่แล้วทุกคนตอนนี้ไฟเวลหกเลยนะครับเดี๋ยวผมหิวพอดีผมจะลองมากินเค้กดูนะมันจะเป็นยังไงบ้างเอ้ยมันมีรูปสายฟ้าน่าจะวิ่งเร็วขึ้นนะเดี๋ยวลองกินดูนะทุกคนมามัมอ๋อมันเพิ่มแล้วก็วิ่งเร็วด้วยแต่วิ่งเร็วแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเองไง
ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนี่นะเฮ้ยแต่มันก็เป็นบัฟอ่ะเนาะ
เดี๋ยวนะทำไมเด็กเป็นอย่างงี้วะเนี่ยทุกคนยืนนิ่งแบบนี้แล้วพอผมดันก็ไม่ต่อล้อต่อเถียงอะไรเลย ดูดิพวกนายเห็นเหมือนฉันไหม
น้องออกไปข้างนอกป่าจะกว่าไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
ฉันดันน้องอยู่เนี่ยเห็นไหม
อ๋อออกไปข้างนอกป่าไม่รู้คิดอะไรเพราะเจ้ากบดันนี่เอง
ปกติเราจะต้องเดินไปเดินมาแต่เหมือนตอนนี้น้องเป็นรูปปั้นไม่มีชีวิตฉันทำอะไรกับน้องก็ได้
น้องอาจจะยืนหลับอยู่ไงจะกว่าคิดอะไรเยอะ
ยืนหลับนี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช่ไหมเอเลี่ยนน่าจะหลับลึกน่าดือชนขนาดนี้ไม่รู้สึกตัวเราเตรียมพร้อมทุกอย่างครบมาแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปกันเลยเขากดผีสิงในป่า99คืน
ใครนำใครเป็นคนนำ
เอเลี่ยนนายนำดีกว่าเพราะว่าเอเลี่ยนนายเป็นมิตรกับสิ่งน่ากลัว
<laughs>
ทำไมต้องไปชาร์จอีกแล้วล่ะเนี่ย
เอาเลย
ไปเลยไปเลยเขากดอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หลงแน่นอนนะ
เฮ้ย
มาเข้ามาดูซิเป็นไงอุทางมันน่ากลัวเนาะ
โอ้ยต้องกด E enter the maze
เข้าไปเลย
โอ้ดูท่าเดิน
ด้วย
โอ้ไม่ท่าเดินโอ้โหอย่างเท่
อย่างกับ ชายชาตรี เอาแหละเราเข้ามาสู่เขาว่ากดผีสิงเอ้ยแต่ไม่ต้องกลัวนะมันเป็นเหมือนของเล่นไงไม่ใช่ของจริงหรอกแล้วไม่โดนอะไรถึงแก่ชีวิตหรอกฉันว่า
อะไรนี่มันคนขายของหน้าล็อบบี้ไม่ใช่
มานอนอยู่ตรงนี้
ผีจริงผีปลอมไม่รู้อ่ะจะถือหอกลอกอ่ะ
ขอตีเทสหน่อยตื่นปะเนี่ย
เรามาเดินดูกันเถอะว่าเป็นยังไงนะทุกคนนะคะว่ากดนี้อะไร
ได้
เฮ้ยอะไร
เมื่อกี้กวางผ่านหน้าแต่กวางไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเลย
เอ้ย
แต่ก็ไม่เห็นเหมือนกันเอเลี่ยนนายกลัวจะหลอนปะเนี่ย
ฉันพูดจริงนะเว้ยฉันเห็นกวางผ่านหน้าไปเลย
เดี๋ยวเรามาดูซิมันผ่านไปทางไหนเลี่ยนเดินนำไปเลย
มันไปทางขวาน่าจะไปทางขวาเปล่า
ไปสิไปหามาเลย
เจอสมบัติหีบสมบัติโบราณ
ไอ้เปิดดูซิจะมีอะไรให้กับเราเปิดมาดูเลยตึ๊บโอ้โห
ว้าว
candy โอ้ยาโอ้
โอ้ย
ย
ส่วนฉันเจอสายไหมกับแคดดี้
ฉันว่ายานี่เป็นยาแกล้งมาเดิมนะลองดูดินี่
อ้าวในดอก
ของฉันล่วงนี่นาจะกราบอ่ะ
ตรงนี้ไม่นะไปทางตันกวางมันไม่น่าจะทะลุกำแพงได้นะเอเลี่ยนนะ
โอเค มันเป็นกวาง
และกำลังจะมืดด้วยไม่รู้กวางจะเข้ามาในนี้หรือเปล่าอ่ะ
ที่ฉันเห็นอาจจะเป็นกวางวิญญาณก็ได้
มันเป็นของปลอมแหละฉันว่ามันเป็นของปลอมมันคือคาร์นิวัลเป็นงานเป็นของเล่น
เป็นหุ่นยนต์เมื่อกี้กวางอ่ะ
เป็นหุ่นยนต์ไม่มีของจริงในนี้หรอกแน่
โอเคฉันจะพยายามคิดแบบนั้นละกัน
อะไรโอ้ยมีลูกศรบอกกู
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เรามาถูกทางอ่ะเนี่ย
โอ้ยมีซ้ายด้วย
แวบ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 
เมื่อกี้เห็นแล้ว
เฮ้ยโอ้มีหมาป่าด้วยหมาป่าโอ้ยอะไรเนี่ย
อันตรายจากภายนอกก็เข้ามาสู่เขาว่ากดได้ระวังด้วยนะ
พวกเราจะตาม
พวกนายเชื่อฉัน
เอ้ยดู
ลูกศร
ยังอ่ะ
โอ้โห
โว้
ไอตัวนี้นะทุกคนอย่าบอกนะว่าเราจะได้เจออย่างนั้นแหละมีอะไรทางนี้ไหม
ว้ายมาไปเลยหลายตัวเลย
โอ้ยหมาป่ามีหมาป่าด้วยแหละ
ว้าวไปเกิดตัวนี้เลยนี่แน่ระวังระวังระวังอะไรกันนี่เขาว่ากดหมาป่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงหรือเปล่า
โอ้ยแต่ฉันเจ็บจริงนะจะก่อไม่น่าแสดง
มีลูกศรชี้บ่อยแล้วนะอาจจะเป็นตัวช่วยให้เราว้าย
ไอ้ข้างหลังก็มีหมาโอ้โห
ว่ากันละหมาป่ามาข้างหน้ามีฟักทองโอ้โหหมาป่าเกิด
ตอนนี้ต้องรีบเช้าแล้วนะหมาป่าเกิดบ่อยมาก
โอ้ย ลูกหมีอย่าบอกนะว่ามีหมีเกิดอ่ะ
ไม่นะไม่จริงใช่ไหม
ไม่น่าจริงหรอกมั้ง
สรุปลูกศรนี้มันชี้เรามาหมาป่าอีกแล้วโอ๊ยระวัง
ว้าย ว้า
ระวัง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 
ย โอ้ยจะตายก็เพราะหมาป่าเนี่ยแหละ
ปืนฉันก็คูดาวอยู่โอ๊ยอย่าด่าใจเลย
เฮ้ยฉันจะตายฉันจะตายฉันจะตายแล้วอะ
ระวังปืนจะยิงไม่ได้ตอนนี้เวลาด้านขวามันเช้าพอดีหมาป่าน่าจะไม่เกิดแล้วมั้ง
โอเคหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะรีบเดินสำรวจเถอะพวกเรา
โอ้ยรีบวิ่งนะโอ้ยฟักทองของกิน
โอ้ยของกินว้าวโอเคเราเก็บใส่เป๋าไว้ก็ดีนะเก็บใส่เป๋าไว้ได้
โอ้
อ๋อกด E เก็บเลยอะเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมันเก็บไม่ได้นี่แน่ทุกคน
เก็บไม่ได้นี่
เก็บไม่ได้นะ
กินไปเลยละกัน
ลูกศรหวังว่าจะพาเราไปทางออกนะ
เฮ้ยระวังฉลามข้างหน้ามีหมาป่า
เฮ้ย หมาเอาฟ้าหนียิงแต่ไกลเลย
โอเคช่วยกันยิงนะไฟฉายไม่ต้องมีก็ได้มังเอเลี่ยน
ฉันเปิดไม่ได้โอ้
ว้ายฟ้าผ่าที่นี่เลย
หมาป่าข้างในนี่เลยอ่ะฮัลโหล
เฮ้ยพวกนายอย่าอยู่นิ่งนานนะต้องรีบวิ่งหลบฟ้าผ่าด้วย
มาพวกนายตามฉันมาเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวโอ้มีกล่องยักษ์ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดได้ไหมเรากดเปิดดูทุกคนกล่องยักษ์หรือว่าลงศพมา
แล้วเปิดเลย
เปิดมาตายเลยนะหมาป่าโอ้ยตายค่ะ
อ้าวอ้าวฟ้าผ่า อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวเคียวจะได้เคียวมา
เฮ้ย แล้วฉันเปิดได้อะไรฉันไม่เห็นว่าฉันจะได้อะไรเลยอ่ะ
หรือว่ามันได้แค่คนเดียวหรือเปล่ากล่องนี้ได้เคียวอันเดียวหรือเปล่า
อ้าวนี่ไงได้เคียวไปคุยกับยมทูตเลยจะกลับ
นี่แค่ถือเคียวเนี่ยจะพาจะไปคุยโยมทูตเลยเหรอฟ้าผ่าปะเถอะ
หมดนายถือเหล็กชี้ฟ้าไงเจ้ากบในเลยโดน่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าฉันถือพริกชี้ฟ้าบ้างจะเป็นยังไงไหม
ก็ไปทำอาหารเลยทั้งนั้น
เฮ้ยแต่พวกนายทั้งคู่มีเคียวเหรอแต่ฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้กันนายแล้วแหละฉลาม
พวกฉันได้อ่ะนายไม่ได้อยู่คนเดียวก็เสียใจด้วยนะฉลาม
โอ้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วอ๋อแบทแมน
อ๋ออาวุธไม่แมนน่าจะเป็นแบบปลาหรือเปล่าเหมือนคุณนายไหมแล้วเหมือนว่าเราจะออกจากเขาวงกตอ้าวแค่นี้เลย
แล้วเข้าใหม่ได้ไหม
เออนั่นนี่เราเข้าใหม่ได้ไหมอ่ะเอ้ยเหมือนจะเข้าได้ตลอดนะดูดิ
แต่ไม่น่ามีของแล้วนะ
แล้วฉันจะเข้ามาทำไมวะ
เสียเวลาเลยถ้ากว่านายจะหาทางออกเจอ
เฮ้ยมันมีทางออกตอนเริ่มอยู่ไฟ
อ๋อเออเราเข้ามาปุ๊บมันมีทางออกได้เลยนี่หว่าเหมือนเราจะเข้าไปเพื่อเอาเคียวเอาของข้างในแค่นี้นะทุกคนนะสำหรับเขาวงกต
เฮ้ยลองปลาดิบินกลับมาหรือเปล่า เฮ้ยไม่บินอ่ะแต่ปลาได้80อันเหมือนจะเป็นคู่ในละมั้ง
เป็นไงเจ้ากวางเคียวฉันสวยไหมเจ้ากวางอีเล่ละมัง
ไหนขอลอง โอ้ยมาอีกแล้วไม่ทันตั้งตัว
เฮ้ย จะกลับบ้านก่อนแล้วกันไว้เจอกันนะพวกนาย
ทุกคนครับน่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับเขาวงกตใน 99 คืนในป่านะฮะชอบว่ามันไม่ค่อยมีอะไรว่ะ
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะเจ้ากราบอะ
เฮ้ยเฮ้ยใช้เคียวจัดการมันเลย
โอ้โห วุ่นวายวุ่นวายสุดๆจริงเหรอไหนลองดูซิขอลองดูบ้างนะ
ว่าแต่เคียวแรงมากเลยอะ
แล้วอาวุธพวกนายมีแบบเหมือนเกล็ดเลือดไหมของฉันมีเกล็ดเลือดอ่ะ
เนี่ย
เออมันคืออะไรด้านซ้ายดูดิด้านซ้ายไปเกล็ดเลือดอะไรก็ไม่รู้
ของฉันก็มีเหมือนกันนะ
เราคงต้องลองเก็บให้เต็มใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราลองเก็บให้ครบดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นหมาป่าตีกี่ทีอ่ะอุประมาณ2 ทีหมาป่าตายก็แรงจริงว่ะทุกคน
เฮ้ย
โอ้
แรงแบบเนี้ยฉันอยากรู้เลยถ้าเราไปสู้กับหมีมันจะเป็นยังไงอะเจ้ากราบอะ
นายไปหาหมีแล้วสู้เลยดูซิลองทุกอย่างเลยก็ได้ไงนี่ทุกคนหลอดเลือดผมเต็มแล้วนะดูซิเกิดอะไรขึ้น เอามันเกิดอะไรขึ้นแหน่มองไม่ทันเพิ่มเลือดให้เราหรืออะไรหรือเปล่า
เฮ้ยหลอดเลือดฉันก็เต็มแล้วเมื่อกี้มันมีเหมือนไอคอนรูปหัวใจอ่ะบินเข้าหาตัวฉันนะเจ้ากบ
ไอ้อย่าบอกนะเพิ่มเลือดนะอารมณ์เหมือนเราเป็นแวมไพร์อย่างเงี้ยแหละ
อาจจะดูดเลือดได้อะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวเรามาหาหมีดูนะคะว่ามันจะตีหมีแรงแค่ไหนแต่หมีตีเราแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงอันนี้
ถ้าฉันตายก็ฝากชุบเลยนะเจ้ากราบ
เราไม่ต้องชุบแล้วเราเดี๋ยวเราไปแล้ว
โอเคโอเค
เมื่อกี้ฉันเจอความสามารถพิเศษของดาวกระจายของฉันแล้วอ่ะพอตีชิ่งไปทีนึงอ่ะมันจะชิ่งไปโดนตัวอื่นด้วยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เล่นหมีนายลองตีหมีดูซิกี่ที
นี่แหละฮัจจ้าฮัจจ้าฮัจจ้าหลบทำไมหลบแล้วล่ะ
โอ้ อ๋อ
หนีไปจะกอบหนีไป
คือยังไงก็ไม่สามารถสู้หมีด้วยมือเปล่าได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันโหดเกินหมีตัวนี้ฟันเลย
โอ้ยและฉันแบทแมนกำลังไปช่วยเลยพวกนาย
ฟันเลย โอ้โหถ้าตายนี่คือจะกับพระเอกแล้วคนนั่งตายเลย
เฮ้ยแบทแมนมาแล้ว เออดีแน่โอ้ยโอ้ยเห็นเปล่านี่โอ้มูแมลงชิงด้วยว้าย
ฉลาม
มาอย่างกับเพิ่งใช้ชนะเฮ้ยโอ้โห
เฮ้
โอ้โหโหดจัดเลยทุกคน
ใครจะไปเป็นไอ้พวกกระจอกเหมือนพวกนายเล่า
ขอโทษละกันที่เป็นคนกระจอกในชีวิตของนายโอเคทุกคนครับก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับอัปเดตนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมันแค่นี้แหละสำหรับเขาวงกตใน99คืนในป่านะ
ใช่แต่ก็มีของใหม่ให้เล่นด้วยนะทุกคนอย่างเคียวหรือว่าดาวกระจายอันเนี้ย
ไปแล้วทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน